โลกใบนี้มีอะไรให้เราได้เรียน ทั้งเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ และ การกระทำของมนุษย์ การเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเราจะเห็นว่ามีกลางวันมีกลางคืน และกลายเป็นวัน เป็นเดือนเป็นปี เป็นการหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ ตลอดมาแล้วก็ตลอดไป ในขณะที่มีการหมุนโคจรอยู่นั้น เหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจมาก ก็คือย้อนหลัง หกร้อยปี มี เหตุการณ์ที่ถูกจารึกไว้ในโลกใบนี้อย่างไม่มีวันที่จะลบเลือนได้ นั่นคือ วันตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ที่เราเรียกว่าพุทธชยันตี คือวันที่พระองค์ประกาศชัยชนะ ที่เป็นชัยชนะไม่ก่อให้เกิดเวร ไม่ก่อให้เกิดเงื่อนไข ที่เรามักได้ยินว่าผู้ชนะย่อมก่อเวร แต่พระองค์ประกาศนี้เป็นเรื่องแปลก คงไม่มีการประกาศครั้งใดในโลก ที่ประกาศแล้วพ้นเวรพ้นภัย พ้นกรรมพ้นวิบาก เรียกว่าเป็นการชนะอย่างสิ้นเชิง เพราะพระองค์ชนะกิเลสตัณหาอุปาทาน เป็นการชนะที่ รู้ว่าความทุกข์ ในชีวิตมา กิเลสตัณหาอุปาทาน เมื่อพระองค์ ทำลายสิ่งเหล่านี้ได้ชนะสิ่งเหล่านี้ได้ ไม่ จึงเรียกว่าเป็นชัยชนะที่เด็ดขาด นั้นในโลกใบนี้ จึงได้รับ เอาวันวันนี้เป็นวันแห่งการสรรเสริญ เพื่อจะได้ ดำเนินชีวิต ปฏิบัติ ตัวตามที่พระองค์ ได้พบและเมตตาสั่งสอนพวกเรา วิธีการก็คือ ไม่ได้เรื่อง ยากเย็น จนเกินวิสัยของมนุษย์ เพราะพระองค์ได้ตรัสสอนพวกเราไว้เสมอว่าการจัดบูชาพระองค์นั้น มิได้ ประเสริฐเพราะไปมุ่งเน้นอามิสบูชา แต่พระองค์สรรเสริญการปฏิบัติบูชา ดังนั้น พระองค์ได้ให้แนวทางไว้ เราก็นำสิ่งนั้นมาประพฤติปฏิบัติ จนก่อให้เกิด ชนะตัวเองได้การชนะอื่น เป็นการชนะชั่วคราว แต่การชนะตัวเอง ถือ ทำตัวเองให้มี ผลที่สำคัญคือ ไม่มีเวรไม่มีภัย ไม่มีอันตรายอันใดเกิดขึ้นมาใน วิถีชีวิต ส่วนวิธีการที่บอกว่าไม่ได้ยาก เพราะพระองค์ได้ตรัสเรื่องอะไรไว้ก็ตาม ไม่ได้ตรัสไว้เพื่อเกินวิสัยของมนุษย์ที่จะปฏิบัติได้ เราทั้งหลายคงรู้กันดีว่า พระองค์ ได้ตรัสเรื่อง ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก็คือสิ่งที่ไม่ควร ไป เอามาเป็น หลักของการดำเนินชีวิตก็คือ อัตตกิลมัฏฐานุโยค และกามสุขัลลิกานุโยค แต่พระองค์ให้แนวทางว่า อัตถังคิกมรรคคือแนวทางของการดำเนินชีวิตที่มีชัยชนะเป็นเป้าหมาย นี่ถ้ามาพูดภาษาง่ายๆกันแบบเราพอจะเข้าถึงกันได้โดยลัดภาษาเสียหน่อยก็คือ ความไม่พอใจ ก็คืออัตตกิลมัฏฐานุโยค ความพอใจคือกามสุขัลลิกานุโยค สองอย่างนี้ไม่น่าจะเป็นเป้าหมายชีวิต ที่จะพาเราไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ นั้นเราจึงต้องอาศัย สิ่งที่เรียกว่า ความเย็นอกเย็นใจ นั้นพอใจก็ไม่ใช่วิถีชีวิตที่แท้จริง ไม่พอใจก็ไม่ใช่วิถีชีวิตที่แท้จริง แต่ความเย็นอกเย็นใจบนฐานของสติปัญญานั้นคือวิถีชีวิตที่เรา ควรจะเดินตามที่พระองค์ ได้พบและพระองค์ได้ประพฤติปฏิบัติจนได้ชัยชนะ พวกเราทั้งหลายต้องการชัยชนะ เราก็ควรที่จะได้ นำสิ่งนี้มา เป็นข้อวัดปฏิบัติ ถึงจะเกิดความเย็นอกเย็นใจเป็นสติปัญญา เราก็ดูลงไปที่จิตใจของเรา ว่าจิตเราเดิมแท้นั้น ไม่ได้มีความพอใจอยู่ก่อนหรือไม่พอใจอยู่ก่อน แต่มันมีความปกติหรือ เย็นอกเย็นใจอยู่ เป็นฐานให้เราได้รับรู้อยู่ แล้วพอเราได้ประพฤติปฏิบัติในวิถีชีวิตของเราประจำวันนี่แหละ ก็คือเราไป ยืนเดินนั่งนอนณที่ใดทำอะไรก็ตาม เราต้องยอมรับว่าเรามีสื่อภายในที่ไปสัมผัสกับสื่อภายนอก สื่อภายในก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา แล้วก็ไปรับเอาสื่อภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เมื่อรับมาแล้วเนี่ย เราขาดสติปัญญา ที่จะรักษาจิตที่มันสงบ หรือมีความเย็นอกเย็นใจอยู่เนี่ย มันไม่มีฐานชีวิตที่คุ้มครอง จึงเลยทำให้เรา ไป รับแล้วก็ไปสู่ความรู้สึกของจิตว่าพอใจบ้างไม่พอใจบ้าง ความเย็นอกเย็นใจก็เลยหายไป ชีวิตเราก็เลยมีความทุกข์ความเดือดร้อน พระพุทธเจ้าจึงเมตตาต่อพวกเราอีก พระองค์ก็ตรัสสอนเราให้ ใช้หลักไตรสิกขาก็คือย่อมาจากอัฏฐังคิกมรรคนั่นแหละ จากแปดให้มันเหลือสาม สามก็เรียกว่าไตรสิกขา นี่ไตรสิกขาก็คือศีลสมาธิปัญญา แต่เมื่อพูดว่าศีลสมาธิปัญญาก็อาจจะเป็นภาษาที่เรา คุ้นแต่ว่ายังไม่เข้าใจ ก็มาแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือ ระมัดระวังตั้งใจใคร่ครวญ นั้นเมื่อเราตาเห็นรูปหูฟังเสียงรับสื่อภายนอกเมื่อไหร่ ก็ระมัดระวังตั้งใจใคร่ครวญทุกครั้ง สติปัญญาก็จะเกิดขึ้น เมื่อสติปัญญาเกิดขึ้น ตัวความพอใจก็ไม่มีอิทธิพลมาครองใจความไม่พอใจก็ไม่มีอิทธิพล เราพบความเย็นอกเย็นใจ เราจึงได้สิ่งที่เรียกว่าโลภะก็ไม่มีสิทธิ์เข้ามา รบกวนโทสะโมหะก็ไม่มีสิทธิ์รบกวนเพราะเรามี การระมัดระวังตั้งใจใคร่ครวญ ความเย็นอกเย็นใจก็มีผลกับเรา นั้นทุกย่างก้าวของชีวิต จึงควรสรุปตามที่หลวงพ่อพุทธทาส พูดไว้อย่างน่าสนใจว่า ชีวิตที่ดีชีวิตที่ควรจะได้รับก็คือชีวิตที่สงบเย็นแล้วเป็นประโยชน์ ดังนั้นพระพุทธเจ้า ได้ประกาศ ชัยชนะวันนั้นก็คือความสงบเย็นที่พระองค์ได้พบ แล้วเป็นประโยชน์ ในช่วงชีวิตของพระองค์ก็เป็นประโยชน์อย่างมากมาย ช่วยคนแล้วคนเล่าให้พ้นจากความมืดบอด ในการดำเนินชีวิต เขาเหล่านั้นเห็นทางที่ถูกต้อง แล้ววิธีการนั้นก็ ถ่ายทอดมาถึงเรา สองพันหกร้อย ปี วิธีการยังไม่ได้ หายไปไหนเลยครบสมบูรณ์ขอเพียงพวกเรา ได้หยิบวิธีการนั้นมาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ร่วมฉลองพุทธชยันตีคือชนะตนเอง แล้วช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ในการ ร่วมฉลองโดยวิธีการปฏิบัติบูชา เชื่อเหลือเกินว่า พระพุทธศาสนาจะเจริญขึ้นใน ทุกหนทุกแห่งของแผ่นดินนี้ก็คือในหัวใจของทุกคน เกิดขึ้นแก่ใครไม่สำคัญเท่ากับ ท่านลองดูว่าในหัวใจท่านขณะนี้ ท่านได้พบพุทธชยันตีหรือเปล่า คือชนะโลภะโทสะโมหะด้วย คำว่าสติปัญญาแล้วพบความสงบเย็นในชีวิตขอทุกท่านจงสงบเย็นด้วยพุทธชยันตี